คุณพ่อบ้าน
ยัง
ไฟแช็คแก๊สเบิดเนี่ย
แก๊สแก๊สเหมือนก็ไปซื้อไหม
ร้านค้าปิดมื้อนี้วันจันทร์
อ้าว
ร้านค้าใกล้บ้านเฮาปิด
ทำไงล่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการ เทคนิคดีๆมาบอกอีกแล้วครับ ไฟแช็กตัวเนี้ย คุณแม่บ้านจะเอาไปใช้แล้วแก๊สมันหมด จุดยังไงก็ไม่ติด ร้านค้าก็ปิด แต่ผมมีวิธีแก้ไข ไอ้ตัวเนี้ย ไฟแช็กตัวเนี้ย แก๊สเหลือแต่ <laughs> ถ่านไม่มี ถ่านหลุด ก็คงจะเคยเป็นกันนะ ของผมนี่ประจำเลย เดี๋ยว ผมจะเอา อันที่มีถ่านเนี่ย ไปใส่อันที่มีแก๊สโดยการสลับหัวมัน แต่มันจะต้อง มีเทคนิคนิดนึง ใช้ได้ในกรณีที่เราร้านค้าปิด แล้วเราจะยกอันนี้ออก ยกอันนี้ออกนิดนึง เห็นไหมไอตัวเนี้ยมันจะมี ตัวหนีบ หนีบไอรูปล่อยแก๊สเนี่ย เดี๋ยวเราอ้าตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันหัก
อันนี้เด็กไม่ควร เอามาเล่นนะคะแบบนี้
อ้าตรงนี้ออกแล้วกดกดขึ้น ขึ้นแล้วทีนี้แล้วเราจะ พอออกมาอย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วเราก็ใช้มีด ค่อยๆแกะออก นี่ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรา มาแกะอันนี้อีก ทำเหมือนกันเลย เอาเนี่ยง้างเข้าไปในร่องเนี่ย ใช้มีดที่มันไม่คมนะเดี๋ยวมันจะบาดมือเรา ขึ้นมาแล้วนี่ ให้มันอยู่ลักษณะนี้ แล้วเราจะเราแกะตรงนี้ออก มีดตัวนี้เป็นมีดทำครัวแต่ไม่เคยได้เอาทำครัวหรอกมันเก่าแล้ว
มีดทำครัวเก่า
อันนี้มันค่อนข้างยาก นะออกมาแล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้มันไม่มีถ่านเนาะเดี๋ยวจะเอาทิ้งไปเลย ตัวนี้มีถ่าน นี่ ตัวนี้มาใส่ ใส่ตัวนี้ลงไปก่อนตัวปรับแก๊สมัน ปึ๊บ เสร็จแล้วกดอันนี้ลงไป
มือบังครับ
กดอันนี้ลงไป ปรับแก๊สสักหน่อย อืม
อืม
ใช้ได้แล้ว
ว้าวนี่ไปเดี๋ยวแพนไปเฮ็ดกับข้าวต่อ นี่คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนกับคุณพ่อบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ว่าคลิปต่อๆไป แพนกับคุณพ่อบ้านจะพาไปเฮ็ดอีหยังนำแน่เด้อจ้า